สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศรัทธาความเชื่อ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อาเดียวชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ พระเจ้าองค์หลวง วัดศรีมงคลใต้ อยู่ติดถนนสำราญชายโขงใกล้ด่านตรวจคนเข้าเมือง เลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ที่ หนึ่ง ถนนสองนางสถิต ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร พระเจ้าองค์หลวง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิราบ วัสดุก่ออิฐถือปูน ขนาดหน้าตักกว้าง สองจุดสอง เมตร เฉพาะองค์พระถึงยอดพระเมาลีสูง สอง เมตร ความสูงจากฐาน สาม เมตร ศิลปะตระกูลพระชัยเชษฐาธิราชแห่งล้านช้าง ตามประวัติว่ามีมาแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา และมีพระพุทธรูปทองคำอยู่ภายในองค์พระตามตำนานเมืองมุกดาหารได้บันทึกประวัติพระเจ้าองค์หลวงไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เจ้ากินนารี ซึ่งเป็นเจ้าเมืองโพนสิม ปัจจุบันเป็นบริเวณพระธาตุอิงหัง เมืองคันธบุรี แขวงสุวรรณเขต เป็นโอรสของเจ้าจันทรสุริยวงศ์ ได้อพยพผู้คนจากเมืองโพนสิมเพื่อจะแสวงหาที่ตั้งเมืองขึ้นใหม่ วันหนึ่งนายพรานจากเมืองโพนสิม ได้ข้ามแม่น้ำโขงมาล่าสัตว์ตรงปากห้วยมุก ได้พบต้นตาลต้นหนึ่งมีเจ็ด ยอดและกองอิฐปรักหักพังอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งสันนิษฐานว่าคงเป็นบ้านเมืองในสมัยโบราณมาก่อน เจ้ากินนารีมาตรวจดูเห็นว่ามีทำเลเหมาะสมที่จะตั้งบ้านเมือง จึงได้ชักชวนพรรคพวกมาตั้งเมืองขึ้นใหม่ ขณะที่เจ้ากินนารีกำลังคุมบ่าวไพร่หักร้างถางพงอยู่ใกล้ต้นตาลเจ็ดยอด ก็ได้พบพระพุทธรูปสององค์ องค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนมีลักษณะสง่างามสูงสองเมตร องค์เล็กเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยเหล็กอย่างดีอยู่ใต้ต้นโพสองต้น จึงสร้างวิหารครอบไว้ จากนั้นเริ่มสร้างเป็นวัดแล้วให้ชื่อว่า วัดศรีมงคล เพื่อเป็นมงคลแก่ชาวเมืองหลังจากนั้น ปรากฏมีอภินิหารเกิดขึ้นคือพระเหล็กได้หายไปจากวิหารแล้วมาอยู่ที่ใต้ต้นโพตรงจุดเดิมถึงสองครั้ง แต่คราวที่สองนี้ได้ฝังองค์จมลงในดินเหลือแต่เพียงพระเกศ ท้าวกินนารีจึงสร้างแท่นสักการบูชาไว้ณที่นั้น และถวายพระนามว่าพระลูกเหล็ก ต่อมาน้ำท่วมบริเวณนั้น พระเหล็กจึงได้จมน้ำหายไป ส่วนพระพุทธรูปองค์ใหญ่คงประดิษฐานอยู่ในพระวิหารวัดศรีมงคลใต้ และต่อมาชาวเมืองมุกดาหารได้ขนานพระนามว่า พระเจ้าองค์หลวง พระเจ้าองค์หลวง เป็นที่เคารพเลื่อมใส ศรัทธาของชาวมุกดาหารและพุทธศาสนิกชนทั่วไป เป็นที่เลื่องลือทางในด้านความศักดิ์สิทธิ์และพุทธานุภาพ คุ้มครองให้ผู้สักการบูชาอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ตลอดจนช่วยดลบันดาลให้ได้รับความสำเร็จสมปรารถนาในทางที่ดีงาม ในวันพระและเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนาชาวเมืองมุกดาหารจะหลั่งไหลมาที่วัดศรีมงคลใต้ เพื่อสักการบูชาพระเจ้าองค์หลวงเป็นประจำ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่อง อาเดียว ชาแนล อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อาเดียว ชาแนล ด้วยนะครับ